Allergic Rhinitis Update Treatment ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทิชาฤกษ์พัฒนาพิพัฒน์ค่ะ จากสาขาวิชาโรคภูมิแพ้ อิมมูโนวิทยา และโรคข้อ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ็ม ซี น่ารักมากเลย ขอบคุณทีมแท็กนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะอาจารย์ต้นเนาะ <laughs> โอเค ก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาเจอทุกคนในงานประชุมแบบไฮบริดเนาะออนไลน์ออฟไลน์นะคะ ก็วันนี้เอาเขาเรียกว่ามันไม่เชิงอัปเดตหรอกต้องบอกว่าตกผลึกมากกว่านะคะ คือสิ่งที่เราทำมาแล้วก็ไป map ว่า guideline เขียนไว้ไหม แล้วเวลาเราใช้อ่ะมันจะมีปัญหาสองอย่างก็คือว่า ถ้าเราใช้โดยแบบประสบการณ์ base only อ่ะพูดกับคนอื่นเขาไม่เชื่อ แต่พอมี evidence based support มันบอกว่าสิ่งที่ฉันคิดมันเป็นจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พยายามจะสองอย่างนะคะ ก็คืออยากให้ได้ practical มากที่สุดเนาะ แล้วก็ให้มันมี basic เอ่ออันนี้ support นะคะอ่าไปต่อ โอเค สอดรับกับที่เมื่อกี้อาจารย์สิริพรบอกนี่ค่ะทำเพจเนาะปูคิดว่าเราต้องปรับตัวค่ะ คือปูยังเชื่อเนาะว่ายังไงโควิดมันก็มี impact ถ้าเราไม่ทำทุกอย่างให้มันปลอดภัยกับโควิดเนี่ย สุดท้าย burden จะตกที่บุคลากรทางการแพทย์ก็คือเราป่วย บ้านเราป่วยติดกันหมดทั้งบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง save เขา save เรา แล้วคนไข้ยังได้ benefit เนาะปูคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะทำได้คือความรู้มันไม่ได้อยู่แค่ในวงวิชาการอะเราสามารถกระจายให้มันไปถึงเขาแบบ ready to serve อะก็คืออ่านปุ๊บใช้ได้เลยนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมทำเพจเนาะ kick off ตั้งแต่โควิด รอบที่หนึ่งว่างจัดถูกกักตัวพอดี เพราะฉะนั้นก็ kick off เลยนะคะ ก็ปล่อยคอนเทนต์ทุกวัน สี่ เดือนเนาะตอนนี้ยุ่งแล้วก็เอาคอนเทนต์เดิมหากินไปนะคะ ก็จะบอกว่าหลังจากที่เลคเชอร์เสร็จก็พยายามย่อยเนาะถ้าอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ หรือรู้สึกว่ามัน catch up หลุดตรงไหนก็อ่านอันนี้ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของแนวทางเวชปฏิบัตินะคะจมูกอักเสบอย่างง่ายเนาะก็คือสรุปมาจากที่เลคเชอร์ให้รับวิทยาลัยนะคะอายุรแพทย์ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็น pitfall ที่พูดไปคราวที่แล้วคือเรื่องไอ ไอเนี่ยเถียงกันหน้าว่าเป็นของใครเนาะวันนี้เดี๋ยวลองพยายาม run through นะคะ ในเวลาอันเหลือน้อยแล้วนะคะ <laughs> ไปต่อนะคะ ก็เอา reference มาจาก สี่ อันนะคะ ก็คือเป็น Rhinitis สองพันยี่สิบเอ่อส่วนหนึ่งก็เป็นของเอ่ออันนั้นของอเมริกาเนาะแล้วก็อันที่สองเป็น EUFOREA นะคะนี่ของยุโรปนะคะ แล้วก็มีของ British นะ ซึ่งมันอาจจะเป็น สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าเขียนง่ายนะคะ ตามสไตล์อังกฤษเขียนอะไรจะอ่านง่ายนะคะ แล้วก็สุดท้ายยังคงเป็น forever paper ที่เราต้องพูดถึงก็คือ next gen นะคะ area guideline นะคะ ก็จะให้ดูว่าไม่มีคำถามเดียวอะที่ปูเจอเรารู้สึกว่าถ้าตอบอันนี้ไม่ได้เนี่ยดูคนไข้ rhinitis ไม่รู้เรื่อง ก็คือว่าถ้าเราให้ยาพ่นจมูกสเตียรอยด์แล้วอะอะไรถัดไป คนไข้ไม่ดีอะอะไรถัดไปเนาะคือรู้สึกว่าหมอ chest ทุกคนจะจะจะติดตรงเนี้ย พอให้ยาพ่นจมูกเสร็จปุ๊บ อะไรถัดไปดีวะ แล้วก็โยนหา allergy ดีไหมนะ บอกไม่ต้องค่ะอาจารย์ มีอยู่ไม่กี่เรื่องเองนะคะ วันนี้ก็จะเอามาฝากเนาะ เราลองกลับไปดูว่าคนไข้ allergic rhinitis หนึ่งคนเนี่ย มันมีแค่จมูกที่อักเสบจริงไหมนะคะ มันมี comorbid อะไรซ่อนอยู่บ้าง ถ้าเป็นอยู่กับนักเรียนจะให้ทำโพลแล้วก็เลือก อ่า เราคิดว่าเอาแกนไหนดี อ่าจะลองคิดดู อ่าบางคนบอกไอไหม หอบหรือเปล่า คันผิว GERD sinusitis นะคะ เฉลยนะคะ ไอค่ะ หลอดลมไวเป็นอันดับที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นข้อมูลวิชาการ support นะคะ แล้วก็รามาธิบดีแล้วก็ observe symptom based only เนี่ยก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ อาการไอ แล้วก็อาการ lower airway เพราะฉะนั้นคน rhinitis จะมีอาการ lower airway อ่ะที่เสมือนหอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์หลายครั้งเราตกม้าตายคือเราทีหอบอย่างเดียวเราไม่ทีจมูกนะคะ เราก็มี asthma จริงไม่เยอะ ยี่สิบ เองนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อีกอันหนึ่งก็คือคน rhinitis จะมี comorbid อวัยวะอื่น ซึ่งเราคิดไม่ถึงก็คือคัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยเป็น Data รามาธิบดีทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะต้องไป duplicate ว่าที่อื่น observe เหมือนกันไหมนะคะคำถามถัดมาก็คือว่าเมื่อเป็น rhinitis ที่ใช้ยาพ่นสเตียรอยด์แล้วไม่หาย ถัดไปทำอะไรคะสี่อย่างนี้เลย อันนี้คือ crack มาให้แล้ว ข้อที่หนึ่งก็คือ mix type ค่ะ ไม่จำเป็นว่าคนไข้จมูกอักเสบภูมิแพ้ จะต้องเป็นแค่ภูมิแพ้ต้องบอกก่อนเนาะ เดินออกไปเจอ พี เอ็ม คนไข้ rhinitis ทุกคนช่วงนี้นะ ถ้าเจอ พี เอ็ม เนี่ยไซนัสเจียทุกคน attack เพราะว่ามัน aggravate นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมี mix type ปนอยู่นะคะ เราไม่ได้รักษาภูมิแพ้ only นะ เรารักษาคนไข้ทั้งตัวถูกไหมคะ ไม่ว่าเขาจะมีกี่โรคในคนเขาเราต้องทีให้หมด คิดเลยว่า เอ๊ะ มันใช่ vasomotor combination หรือเปล่า จมูกไวหรือเปล่า กินข้าวปุ๊บน้ำมูกไหลเจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะอย่างเงี้ย เราต้องไปเก็บอาการเหล่านั้น ไม่ใช่ up สเตียรอยด์แต่อาจจะต้องไป add พวก intranasal antihistamine หรือ nasal irrigation นะคะ อันต่อมาเจอเยอะมากเนาะ เป็นภูมิแพ้มานานมาก จมูกบวม เกิด turbinate hypertrophy นะคะ ปูมีคนไข้ไอทีสามสิบปีอะเหตุผลเพียงเพราะว่าไม่หายคัดจมูก เราใช่อย่างเนี้ย ไม่ใช่มั้ง ส่งไปหาหูคอจมูกเลยค่ะ อันนี้ปรากฏว่าเป็นจมูกคดเนาะ แค่ไป surgery ก็หายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น structural หรือเปล่านะ อันนี้ต้องเช็คให้ดีนะคะ อันที่สามเจอเยอะมากก็คือ sinusitis นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นทั้ง เอ อาร์ ด้วย ไซนัสด้วย มีเคสหนึ่งเนาะ เป็นรุ่นพี่หมอเด็ก แบบถูกวินิจฉัยว่าเป็น severe เอ อาร์ แล้วก็แบบเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าทำ immunotherapy ไม่หาย จนกระทั่งหอบมากนอนไม่หลับ สุดท้ายมาเอวังก็คือเป็น chronic rhinosinusitis แล้วก็จมูกคด เราล้างจมูกเราก็ส่งไป surgery หาย อย่างเงี้ยคือบางทีเราแบบคิดว่ามีเรื่องเดียวหรือเปล่า สุดท้ายค่ะ มันใช่ของเราจริงก็คือ severe เอ อาร์ นะคะ ก็เดี๋ยวให้อันนี้ผ่านไปเร็วๆเนาะคิดว่า basic sign ทั้งหมดทุกคนพอจะนึกภาพออกแล้วนะคะ ว่าทำไมมันถึงมี lower airway มันอยู่บนกว่าใช่ anatomical แต่มันมี systemic inflame มันมี cytokine เนาะมันมีเรื่องของ reflex เนาะมันมีเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเนาะที่เป็นของต่างประเทศที่โชว์ทุกครั้งที่พูดก็คือเรื่องของอเมริกาเนาะว่าเอาคนไข้แข็งแรงคือทหารเป็น rhinitis มีหลอดลมไว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มี overt เนาะ asthma อยู่แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้จะ normal pulmonary function test ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เป็น asthma นะ แต่เขาอาจจะมีหลอดลมไวอยู่ เพราะฉะนั้นเราวินิจฉัยจากอาการนะคะ ไม่ใช่ด้วยการทำทำ lab test นะคะ ส่วนอันนี้คือรามาธิบดีเนาะ data ซึ่งเราพยายาม crack ออกมาว่าคนไข้จมูกอักเสบมาหาเราเนี่ย มีอาการ lower เยอะไหมอาจารย์ดูได้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่พูดเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ครึ่งหนึ่งคือไอ อีกครึ่งหนึ่งคือเหนื่อย เพราะฉะนั้นหลายครั้งคนไข้เหนื่อยเราต้องเช็คว่าเอ๊ะเป็น rhinitis หรือเปล่านะคะอ่าอันนี้อยากให้ดู comorbid ที่เมื่อกี้โชว์เนาะแบบไปเร็วๆเนาะอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนไข้เราเนี่ย ก็จะมี comorbid เรื่อง skin ค่อนข้างเยอะเนาะเบอร์หนึ่งเลยกราฟแบบซ้ายสุด คัน คนไข้ภูมิแพ้จะคันเนาะบางทีไม่มีผื่นแต่คันคันนะพวกนี้ก็คือเป็นเป็นปกติค่ะ allergy เป็นเป็น systemic disease คนไข้ก็จะมีอาการพวกนี้ได้ แล้วก็ apply skin care ไป ส่วนใหญ่ก็ดีแล้วแค่ apply skin care นะคะอ่าเรามาเข้า guideline กันนะคะอ่ามาดูต่อเนาะแกะมาให้เลยว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจใน rhinitis สองพันยี่สิบ บ้างนะคะ อันแรกก็คือเขาพูดเหมือนที่เราพูดเลย เราคิดอยู่แล้วมันต้องมี mix type เขาก็เขียนระวังเนาะมันมี เอ อาร์ แล้วก็ non เอ อาร์ ก็หรือว่าเป็น mix ด้วยกันนะคะ แล้วก็บางทีโรคของ rhinitis มัน overlap ทับซ้อนกันหลาย ๆ อย่าง ซึ่งหนึ่งคนมีมากกว่าหนึ่งเรื่องได้ เช่นเป็นไซนัส เป็น structural factor เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะรวมถึงมี reflux ผสมผสานกันไป แล้วก็อันนึงสวยมาก cough in rhinitis ไอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจมูกอักเสบรู้ไหม ส่วนใหญ่เราคิดว่าไอเป็นเรื่องปอดไม่ ไอเป็นส่วนหนึ่งของจมูกอักเสบค่ะ แล้วถ้าเรารักษาจมูกอักเสบดีนะ คนไข้ส่วนเนี้ย lung function ขึ้นแล้วไอหายด้วยนะ แต่ถ้าเราไม่รักษาก็ไม่มีวันดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดถึงเนาะการให้ intranasal corticosteroid ก็ยังเป็นยาเดียว monotherapy คือยาเดียว ไม่ต้องใส่ยาอื่นเดียว แต่สอนคนไข้พ่นให้ถูกต้องหลายคนพ่นผิดโดส โดยเฉพาะคนไข้เด็กที่โตเป็นผู้ใหญ่ จะพ่นข้างละหนึ่งสเปรย์ซึ่งผิด โดสผู้ใหญ่คือสอง puff โอ ดี นะคะ อย่าแบ่งเป็นหนึ่ง puff บี ไอ ดี นะ เพราะ compliance จะ drop ทันทีเมื่อเพิ่มโดสนะคะเนาะอันนี้เจอเยอะมากเลยนะพ่นผิดพ่นโดสไม่ถึงนะคะ อันอื่นนะคะ ตัดมาก็คือว่าถ้าเราคิดว่าเป็น allergic ทำไงได้บ้างบอกแล้ว จมูกไวน้ำมูกไหลตุกติ๊กนี้ก็เติม intranasal antihistamine นะคะ ก็จะเป็นยารุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะข้อมูลนิดนึงมาให้ดูเนาะอื่นๆ ปูไม่ลงรายละเอียดนะคะ เพราะปูรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบเรื่องอื่นไปละ เรื่องการใช้ montelukast อะไรเงี้ย ส่วนตัวเนี่ยจะใช้ในกรณีที่คนไข้ intolerant ต่อ antihistamine แบบ oral นะคะ เพราะว่า histamine suppression มันใกล้เคียงกันแต่ไม่ง่วงเนาะ ก็เลือกใช้เป็นบางคนนะไม่ค่อยได้ใช้สำหรับ rhinitis นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ อ่ามาดูอันนี้ถัดมานะคะอันนี้ก็จะเป็นของเอ่อ British เนาะอ่าก็ยังเขียน non เอ อาร์ เห็นไหมคะ จริง ๆ ในชีวิตจริงเราเจอ non allergic ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ใช่ allergic ทั้งหมด เพราะฉะนั้นบางทีถ้าอาจารย์รักษารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ตอบโจทย์ก็ลอง test ดูนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องของ comorbid อ่าเดี๋ยวเราให้ดูถัดไปนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะถัดตัดช็อตไปตรงสไลด์นี้เลยนะคะ อ่ามาตรงนี้เลยนะคะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราให้ intranasal steroid เนาะแล้วมันไม่ดีนะคะ จริง ๆ ตาม guideline เราจะ add intranasal antihistamine ไปเลยนะคะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เขาสี่เหลี่ยมไว้สีแดงเนี่ย มองหา infection sinusitis มีไหม มองหา structural problem มีเปล่าจมูกคดจมูกบวม มองหาอะไรที่เป็น indication อื่นเนาะถ้าไม่แน่ใจอาจารย์ส่ง อี เอ็น ที อี เอ็น ที อาจจะมี preference หลายแบบเนาะบางคนผ่า tumor บางคน treat larynx พยายามเลือก อี เอ็น ที ที่ specialist rhino ค่ะ ต้องบอกว่าเราต้องมีพันธมิตร อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่น ขนาดหมอ allergy อ่ะบางคนยังทำ drug บางคนไม่ทำ drug บางคนทำ food บางคนไม่ทำ food เลย chest บางคนก็เล่นแต่ asthma ถูกไหมอาจารย์ต้นบอกผมเอง บางคนก็เล่นแต่ tumor แบบ คือทุกคนมันมี preference เราต้อง get ว่าบางทีมัน over อะ overfill ของเขาเขาจะแบบบางทีเราส่งไป normal กลับมาทุกคนเลย แต่พอเราส่งไป rhino เออของกูเองของฉันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องขอขอดูว่าคนไหนเป็น expertise เนาะอาจารย์พงศกรนั่งอยู่นี่แล้วเนาะใช่ไหมคะมันต้อง special train เนาะด้านนี้นะคะ ก็ส่ง refer ไปค่ะ ถ้าสุดท้ายมันกลับมามันไม่เหลือใครแล้ว ก็เป็นของเรานี่แหละ ส่งมาหา allergy เนาะอ่ะทีนี้อันนี้อยากให้ดูค่ะ มันเป็นเรื่องของ non allergic เนาะเอ๊ะปุกดทำไมมันย้อนไปย้อนมา อ่ะโอเคมาละมาละ อ่ะมาให้ดู non allergic นิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาอาจารย์treat allergic แล้วอาจารย์ไม่ได้ test เนาะถ้าอาจารย์ทำได้อาจารย์ส่งเลือดไปก่อน ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ทำ skin prick test ถ้าเหมือนไม่มีเลยอาจารย์ลองนึกว่าเอ๊ะมันเป็น non allergic หรือเปล่านะคะ non allergic เนี่ยเขาจะแนะนำว่า first line drug เนาะก็คือการล้างจมูก มาแล้วเชียวเพราะฉะนั้นน่ะในส่วนตัวปูนะปูเชื่อว่ามันมี mix type อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าเราเดินออกไปเราเจออากาศแห้งเจอฝุ่นเจอควัน ปูจะสอนคนไข้ล้างจมูกเลย ในคนที่แบบอาการเหลือไม่เยอะเก็บด้วยการล้างน้ำเกลือนะคะ ถ้ายังไม่หาย step ถัดมาคืออะไรคะ intranasal antihistamine คนไข้ non allergic จะ response สเตียรอยด์พ่นอ่ะไม่เยอะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นบางทีอาจารย์ให้เขาจะเฉยๆ อาจารย์ก็เปลี่ยนเป็น intranasal antihistamine นะคะ ซึ่งในเมืองไทยยังเป็นรูปแบบ combination อยู่เนาะอ่านะคะ มีประโยคนึงค่ะที่ปูชอบมากเนาะใน guideline ของอันนี้เป็นของอเมริกาเนาะเขียนเรื่อง cough and rhinitis มี paper นะคะว่าแม้ว่า intranasal steroid จะเป็นยาที่แนะนำให้รักษาใน เอ อาร์ แต่ถ้าเป็นอาการไอแล้วล่ะก็ การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนาะ effective กว่าในการลดอาการ และมีข้อมูลว่ามันสามารถลดไซโตไคน์ที่อยู่ใน nasal lavage ด้วย เคลียร์ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันทำมามันมี paper support นะ แล้วเวลาอาการที่เหลือแต่พ่น nasal drip นะอาจารย์ไม่ต้องไปพ่น ไม่หายค่ะ ล้างน้ำเกลือหายกว่า เพราะฉะนั้นลองเก็บลองเก็บอาการว่าไอ้ที่ยังไอเพราะว่าน้ำมูกตกคอเปล่า ถ้าใช่นะอาจารย์ล้างจมูกเลย หลายครั้งอาการแค่เล็กน้อยเนี่ยแค่ล้างจมูกก็จบแล้วค่ะเนาะไม่ต้องไป up ยาใดๆเนาะไม่ต้องไปใส่แอนตี้ฮิสตามีนให้เหนียว เหนียวก็ยิ่งไอนะคะ ล้างจมูกแล้วก็พ่น อันนี้คือเทคนิคเนาะถ้าไม่มีสามารถสั่งได้นี่ขายของนะคะ เป็นเอ่อของนวัตกรรมรามาธิบดีเนาะจุกล้างจมูกนะคะ แบบว่าตกไม่แตกกระแทกไม่เป็นไรนะคะ ราคาแค่ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็สามารถ apply กับ syringe ได้ทุกไซส์ ซื้อได้เลยโดยไม่ต้องผ่านห้องยาเดินไปอยากซื้อก็ไปซื้อได้เลยนะคะ ประมาณนี้อ่ะลูกก็ใช้คือเนี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะเทคนิคคงไม่ต้องพูดรายละเอียดนะคะอาจารย์ ขออย่างเดียวค่ะ เวลาเราล้างเนาะเราอย่า apply ยาทันที ขอให้ทิ้งช่วงประมาณ สิบห้า นาที เพราะว่าน้ำเกลือที่เข้าไป flush เนี่ย มันจะไปเก็บขยะจมูกเนาะเพราะนั้นเราจะมี nasal secretion ตามมา อาจจะรอให้คนไข้แต่งตัวเรียบร้อย สวยหล่อแล้วแล้วค่อยพ่นจมูกนะคะ โอเคอ่ะไปต่อ อันนี้ก็เป็น meta analysis เนาะคือตัวเองเป็นคนชอบเรื่องล้างจมูกอะ่ะ แล้วก็พยายามหาข้อมูล support นี่เป็นข้อมูลเก่าแล้วเรื่องของการเป็น adjunctive ไม่ใช่ใน non เอ อาร์ นะ แต่ใน เอ อาร์ ก็ช่วย ช่วย symptom เพราะฉะนั้นคนไข้เวลา symptom เหลือเล็กน้อยอย่าไปเติมยาค่ะ ไม่ไม่ค่อยช่วย การ apply หรือ add oral antihistamine เนี่ย มันไม่ช่วยจริงๆนะไม่รู้จะบอกไงดี แม้ belief เราจะบอกว่าฉันเติมไปเถอะ แต่ practical มันไม่ช่วยอะแต่ล้างน้ำเกลือช่วยชัดเจนนะคะ รวมถึงเรื่องของ flow ของจมูกเนาะคนไข้รู้สึก fresh กับจมูกมากขึ้น เพราะสเตียรอยด์มันจะแห้งนะคะ ถัดมาค่ะ ด้วยเวลาอันน้อยนิดมาถึงตัวนี้ที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของ intranasal antihistamine ข้อมูลเนี่ยมันชัดเจนว่าประสิทธิภาพภาพรวมเนี่ยมันด้อยกว่า intranasal steroid เพราะฉะนั้นยังไงมันก็เป็นยารองเนาะแต่จุดเด่นมากคือเร็ว เร็วสุดเร็วจีไปรษณีย์จ๋าเร็วจัดเร็วมากนะสิบห้านาทีนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะในข้อมูลนี้อันนี้คือ azelastine เนาะ data นะคะ จะเห็นว่ามันคือเส้นบนสุดเร็วมาก เร็วกว่า mometasone เร็วกว่า intranasal steroid นะคะ แล้วสเตียรอยด์เนี่ยถ้าไม่เกิน แปด ชั่วโมงบางทียังไม่ออกฤทธิ์ยังไม่ต่างกับ placebo เลย ช่วงนั้นนะ intranasal antihistamine ออกฤทธิ์ละนะคะ ถัดมาก็เป็นการเทียบกับ oral ก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะกราฟดำก็คือ azelastine เนาะสีเทาก็คือ oral desloratadine มันเร็วกว่า oral ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ดีคืออันนี้ค่ะอันนี้เป็น paper ของอาจารย์สุพินดาที่จุฬาเนาะมันช่วยลดอาการจมูกไว นี่คือที่มาว่าทำไมบางคนจมูกไวน้ำมูกไหลจุกจึกจึกเงี้ยอาจารย์แอน skin test neck อ่ะอาจารย์แอนต้องใช้ตัวนี้นะคะ intranasal antihistamine หายกริบเนาะแล้วก็เวลาเราใช้เนาะส่วนตัวปูใช้ as needed เพราะว่ามันไม่ได้แบบจำเป็นต้อง regular มันไม่ใช่เป็นแบบ inflammation เราต้องการ symptomatic relief เนาะใช้ as needed แล้วก็ apply การล้างจมูกคู่กันไปนะคะ ก็เอา evidence มาให้ดูเนาะว่าตั้งแต่มีตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีการเทียบ guideline ตามความเร็ว เพราะว่าคนไข้เรารอไม่ได้ใจร้อน คนไข้ปัจจุบันใจร้อนมาก ลูกนี่แบบถ้าไม่เปิดแท็บเล็ตภายในเสี้ยวนาทีกรี๊ดแล้ว <laughs> คือรุ่นใหม่ยิ่งใจร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเนาะความต้องการนิดนึง อาจารย์ก็จะเห็นว่านอกจาก intranasal antihistamine เนี่ยถัดไปมันก็เป็นยาที่เป็นกลุ่มพวก mast cell stabilizer นะคะหรือเป็น topical form เนาะส่วน oral form เช่นยากินเนี่ยประมาณสัก สอง ชั่วโมงขึ้นไปค่ะเนาะแล้วก็ส่วนที่เป็นยาพ่นจมูกก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ว่ากันแล้วแต่ยี่ห้อจะบอกไว้นะประมาณ แปด ชั่วโมง บางทีก็ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี combination ก็จะช่วยเร่ง speed อันนี้เป็น study ใน chamber เนาะเวลาเราเอาคนไข้ไปเข้า อี อี ซี เนาะหรือว่า environmental exposure chamber เนี่ยมันจะกำหนดควบคุมปริมาณ allergen ได้ เราจะรู้ onset ของการออกฤทธิ์ยานะคะ ก็จะเห็นว่ายาที่มี azelastine ออกฤทธิ์เนี่ยห้านาที ในขณะที่ถ้าเป็นยากินออกฤทธิ์เท่าไหร่ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครึ่งเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วนะเป็นตัวที่ต่าง ทีนี้เรามาดูว่าแล้วประสิทธิภาพต่างไหม แล้วที่สำคัญอันนี้เป็นอาการจมูกใช่ไหมคะ อาจารย์ลองดูอาการทางตา สิบ นาที คนไข้ allergy อ่ะหนึ่งในสามจะมี conjunctivitis คือคันตามาก แล้วคันตานี่เป็นที่ทรมาน อาจารย์ที่เคยเป็นจะรู้เลยเวลาเขียน paper อยู่หรือทำสไลด์แล้วคันตานี่แบบตาแทบจะหลุดขยี้จะหลุดอยู่แล้วพ่นเลยอาจารย์สิบนาทีหายแล้วจริงนะ test มาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าดูในประสิทธิภาพภาพรวมเนาะจริงๆมันก็ดีกว่าด้วยนะคะ นี่ให้ดูข้อมูลไปเร็วๆเนาะนี่เป็นเรื่องของการเทียบสเตียรอยด์เดี่ยวกับ combination กับแอนตี้ฮิสตามีนนะคะ เราจะเห็นว่าเวลาเราดูการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มากกว่าสีน้ำเงินคือยา combination มันไม่ใช่แค่เร็วกว่านะ แต่ over time น่ะมันก็ effective มากกว่า นี่คือที่มาของการที่เมื่อเราใช้ intranasal steroid แล้วไม่ work อาจารย์เช็คก่อนว่าเป็นเพราะอะไร อย่าเพิ่ง up ยาเนาะถ้ามันเป็นเพราะเรื่องไก่กาเนี่ย apply การล้างจมูกก็จบละ หรือว่าไปหา อี เอ็น ที ก็จบแล้ว แต่ถ้าดูแล้วมันเป็น non เป็น mixed type ที่ severe หรือเป็น เอ อาร์ ที่ severe อาจารย์ add เข้ามาเป็น combination intranasal antihistamine นะคะ จะเห็นว่ามัน over time เนาะ อันนี้ก็คือเป็นการศึกษาประมาณ สิบสี่ สัปดาห์เนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นว่ามันดีกว่าจริงๆนะ ไม่ใช่คิดไปเอง sustainable ของ efficacy เนี่ยมันสูงกว่า intranasal steroid over time นะคะ แล้วก็ study long term หนึ่ง ปีก็เห็นเหมือนกันนะคะ สิ่งที่จะโชว์ก็คือเรื่องของอาการทางตาค่ะ ถ้าเราดูอาการทางตาซึ่งอยู่กราฟด้านนี้นะคะ ขวาสุดจะเห็นว่ายาพ่นนะที่เป็นแอนตี้ฮิสตามีนเดี่ยวเนี่ย มันจะประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่ายาพ่นสเตียรอยด์นี่คือที่มาว่าทำไมเวลาคนคันตาเยอะๆ ส่วนตัวจะ prefer ตัวนี้เนาะแต่ใช้เป็น as needed นะคะ เวลาคันก็พ่นไปเนาะโอเคอะไปเร็วๆ ไม่อยากจะให้ลงที่ paper นี้เดี๋ยวเรามีเคสปิดท้ายนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเนาะก็ เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะอ่ะ next gen เนาะ area guideline นะคะ next gen area guideline ข้อดีคืออะไรคะ คือการเป็น real world study คือเอาคนไข้จริงเนาะลงแอปพลิเคชัน อย่างที่อาจารย์ต้นพูดแอปพลิเคชันใส่ symptom score นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเขาพบว่าคนไข้ทั้งหมดที่เขาทำมา ซึ่งตอนนี้ Data มันเกินหมื่น user ไปแล้วนะ มันหลายประเทศมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ ยี่สิบสอง ประเทศเนาะเขาพบว่ายังไงก็ตามการใช้ยาหลายตัวไม่ทำให้หาย เหมือนเดิม การทั้งพ่นทั้งกินไม่ช่วยนะคะ แต่การพ่นเนี่ย base ด้วย intranasal steroid จะทำให้คนไข้คุมได้ดีกว่า แล้วถ้าเกิด add เป็น combination กับ intranasal antihistamine เนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย real world เนี่ยถ้าเอาคนไข้แบบเยอะแยะเป็นหมื่นคนก็เห็นเหมือนกันว่าการเติมยา oral เข้าไปไม่ค่อยช่วย ส่วนตัวใช้น้อยมากนะคะ ใช้เติมเป็นสิ่งสุดท้าย เก็บ symptom ที่เหลือเนาะแล้วก็อัลกอริทึมอันนี้ขอข้ามไปให้ดูเคสเลยนะคะ ไปดีกว่า อ่านไม่รู้เรื่องอ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่ง method ที่อาจารย์อาจจะใช้ในช่วงนี้ ก็คือตัว Visual Analog Score เนาะแต่สำหรับตัวเองนะ ใช้ medication กับ symptom score ก็คือจะถามคนไข้เลยว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาพ่นยากี่วัน นับเลยพ่นจมูกสองวัน กินยาละคะสามวันน้ำน้ำเกลือล้างไหมคะสามวัน ใช้ยาพอประมาณอย่างสัดส่วนถูกต้องถูกไหมแต่บางคนไม่ล้างค่ะ ไม่พ่นค่ะ กินยาทุกวัน อันนี้ผิด อันนี้ผิดเลยผิดเลย เพราะว่ามันต้องเริ่มด้วย intranasal steroid ถูกไหมเราก็สอนใหม่ว่า ยาที่คุณกินไม่ช่วยรักษานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าการ tele ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่เห็นด้วยมากว่า พอเราฟังคนไข้บางคนอะ compliance ไม่ดีหรือพูดกับเราแล้วมันไม่ตรงกับที่พูด เราแบบหูเราต้องดีพอที่จะเห็นเดาหน้าตาได้นะ มาเจอหมอรอบหน้านะคะ จบ จบการสนทนาก็คือไม่ต้องรักษารอบหน้าเจอกันนะคะ เดี๋ยวหมอสั่งยาเดือนหนึ่งคือเราต้อง select อะใครคู่ควรจะมาเจอเรา คือคนที่ดูแล้วยากเนาะต้องมาเจอนะคะ พูดทางโทรศัพท์ไม่เข้าใจ <laughs> โอเคอ่ะเฮ้ยครึ่งนาทีจะทันไหมเนี่ยอ่ะต่อด้วยเคสนี้แล้วกันนะคะ เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่มาด้วยไอหอบเสมหะน้ำมูกแน่นหน้าอกของใครไม่รู้อะไม่รู้ chest หรือเราเนาะคนไข้บอกว่าเคยเป็น asthma ตอนห้าขวบแล้วหายเลย หายมาตลอดจนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เพิ่งจะมีแน่นหน้าอก เจ็ด เดือนอะไรวะเนี่ยงง แล้วอาการที่มาด้วยกันคือมีเสมหะมีน้ำมูกนะคะ ประวัติแพ้อื่นๆข้ามไปเนาะคนไข้ก็มีแค่ความดันนะคะ ตรวจจมูกก็บวมอะแล้วก็ของใครวะเนี่ย ของอาจารย์ต้นหรือของฉันอ่านะคนไข้ก็มาหมดแล้วค่ะ ทั้งกินยาแก้แพ้แล้วก็สูดยาทางปอดมาเรียบร้อย ยังไม่ได้พ่นสเตียรอยด์จมูกเนาะเราก็สงสัยเป็นของเราเปล่า allergic rhinoconjunc เปล่าเนี่ย ก็ข้ามไปโดยเร็วแล้วก็วาง questionnaire นะคะ ที่เรามาเราจะใช้อันนี้เพื่อประหยัดเวลานะคะ ส่งทางไลน์เนาะทุกวันนี้ปูมีเพจใช่ไหมคนทักมาปูส่ง questionnaire ให้ตอบเลย ตอบเสร็จส่งกลับมาอ่านปุ๊บอ๋อคุณเป็นจมูกอักเสบค่ะแปะลิงก์นี่ค่ะหมอเขียนบทความอ่านเลยค่ะ <laughs> ง่ายมากแต่ของใครแบบโคตร tele คือแบบไม่เห็นหน้ามาก่อนอะไรอย่างนี้ คือมันนี่คือคนอื่นเนาะเขาต้องการความช่วยเหลือก็ช่วยไปเบื้องต้นอ่าประมาณนี้อ่ะให้ดูค่ะ คนนี้ตอบมาปุ๊บปรากฏว่าอาการทางจมูกวงมาสองแต้มเองค่ะน้อยมาก แต่ในอดีตมีอาการแบบจุ๊บจิ๊บแล้วก็เออไม่เป็นไร มีก็ treat เนาะหมอ allergy จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ treat ให้หมด อย่าให้เหลือไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมวะเนี่ยน้อยก็ treat ไม่เหลือไม่ปล่อยไม่เก็บ treat เลยนะคะ ตอนนั้นมา skin test เนี่ยมีหลายอันเขาไม่แน่ใจแพ้เปล่าวะ ขึ้นทั้งหมาทั้งแมว ทั้งหญ้า อะไรก็ไม่รู้ กุ้งก็กินได้นะคะ อาจารย์ระวังเนาะ เวลาอาจารย์ส่งแล้วมันขึ้นมั่วซั่วเนี่ย polysensitize แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ poly allergy ไม่เยอะ ที่ขึ้นอาจจะไม่แพ้เนาะ ที่รามาเราก็จะ confirm ด้วยการทำส่ง specific IgE ซ้ำปรากฏว่าไม่ขึ้นเลย ขึ้นแค่ไรฝุ่น คนนี้แพ้ไรฝุ่นอย่างเดียวนะคะ peak flow ดูดีเลิศ สี่ร้อย กว่าเนาะ อ่า เราก็สงสัยเป็นของฉันนี่แหละก็ treat ไปนะคะ ก็ณตอนนั้นยังไม่มี combination เนาะ ตอนนั้นเราก็ยังใช้เป็น intra nasal decongestant กับล้างจมูก แล้วก็ up dose สเตียรอยด์ไปก่อนนะคะ ช่วงหนึ่งเนาะ แล้วก็ทีทไปสักพักหนึ่งก็คนไข้ก็เริ่มแบบมีแบบ โอ เอส เอ อ่าจมูกตันมากคราวนี้หอบกระจาย เราก็เลยเปลี่ยนเป็น SMART เพื่อที่จะได้ประหยัดสเตียรอยด์นะคะ แล้วเราก็ส่งไปหา อี เอ็น ที ปรากฏว่า อ้าว น้ำมูกขุ่นนี่ จมูกคดด้วย อ่ะตกลงไม่ได้มีแค่ของเราเนาะ มี structural มีเรื่องของ infection เนาะ treat ไปช่วงหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นคนไข้ก็ไปทำ ซี ที บอกแล้วเราทำสุด หาดูซิเป็น chronic rhinosinusitis หรือเปล่า ปรากฏไม่มี ไซนัสใสโล่งดี จมูกก็ไม่ค่อยคดเนาะ มีแค่แบบ air cell ใน turbinate ซึ่งจุ๊บจิ๊บมาก อี เอ็น ที บอกว่าไม่ใช่ surgical case ค่ะ มันน้อยมากค่ะ กลับไปหา med ต่อ อ้าวซวยแล้วเป็นของเราถูกไหม เราก็มาทำ lung function เพื่อดูว่าปอดไปถึงไหนแล้ว ก็ค่อนข้างใช้ได้นะ เจ็ดสิบ borderline พอดีเนาะ คนนี้ก็เลย go on นะคะ การทำ immunotherapy คุยกับคนไข้ว่าเอาไหม ถึงเวลาละเป็นของเราละกันนะคะ ก็ advice immunotherapy นะคะ house dust mite ก็ต้องบอกก่อนนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พงศกรนะคะ คือพอเราทำ study เนี่ย บอกเลยความรู้ขยายเมื่อเราทำงานกับคนหลายคนเนาะ ไม่ได้ทำงานคนเดียว แบ่งแชร์ความรู้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเนาะ ขยายความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีประชุมวิชาการเราเปลี่ยนแลกเปลี่ยน knowledge หรือทำวิจัยร่วมกันเนี่ย เราก็รู้เลยว่าถ้าเราจะจับคนหนึ่งมา put on immunotherapy เนี่ย เราต้องสกรีนเยอะมากหนึ่งเอาไซนัสออกไป เอา structural ออกไป เอา asthma ที่แย่ๆออกไป เอาคนแบบวิตกจริต anxiety อ่ะออกไปเนาะ เอาอะไรที่แบบดูแล้วไม่น่าจะ comply ออกไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะ manage systemic reaction ยากเนาะ สุดท้ายค่ะ ก็เล่าโดยย่อ คนนี้เราก็ prime ด้วย omalizumab เพราะคนไข้อะเหนื่อยไม่หยุดแม้ว่าปอดจะดีนะคะ แล้วเราก็ go on subcutaneous immunotherapy นะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง ปีเนาะ ก็หยุด immunotherapy เอ้ยหยุด omalizumab ได้ ก็ตอนนี้ก็ยัง on immunotherapy อยู่นะคะ ฉีดที่ใกล้บ้านเนาะ แม้จะเป็นแค่นั้นแล้วก็ตามเนาะ ก็ยังมี systemic reaction ไปครั้งหนึ่ง แต่เบาๆนะอ่าแต่สุดท้ายเราก็ไปต่อนะคะจนเรียบร้อยดี โอเค จบแล้วนะคะสำหรับเคสนี้ก็ช่วงนี้ตอนนี้ก็โอเคมากนะคะเคสนี้ไม่มี omalizumab แล้วนะคะอ่ะโดยสรุปวันนี้อยากฝากอะไรบ้างก็คืออยากฝากว่า คนไข้หนึ่งคนมันมีมากกว่าหนึ่งโรคอาจารย์ไล่ไปทีละเรื่อง อย่าเพิ่งต้องแบบ add ยาทันทีเนาะดูก่อนมี combination อะไรบ้าง อย่างแรกถ้าเป็น mixed type non allergic ล้างจมูกเลยค่ะ ถ้าไม่ดีขึ้น combination intranasal antihistamine สองไซนัสไหมไซนัสล้างจมูกเพิ่มเช้าเย็นพ่นยาเพิ่มเช้าเย็น antibiotic ใช้ถ้ามี bacterial sign of bacterial infection นะคะ structural ส่งหา อี เอ็น ที เลยค่ะอาจารย์พงศกรนั่งอยู่นี่แล้ว ถ้า severe ทำไงคะ combination แล้วก็ค่อยมาพิจารณา immunotherapy สุดท้ายถ้าอาจารย์เจอไข้ไอเยอะๆ อาการจมูกเยอะๆ treat จมูกให้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ follow ถ้าเป็นเพราะจมูกนะมันจะเงียบ อาจารย์ปล่อยอย่าปล่อยให้เขาไอเหนื่อยนะ ให้bronchodilator ไป support เขาช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นพอเขาหายเรียบร้อยจบเป็นของจมูกค่ะ ไม่จบหรอคะ ส่งหาอาจารย์ธีรศักดิ์ <laughs> โอเค จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ทิชานะคะ